สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับช่องอุ้มพาเพลิน วันนี้นะคะเราจะมาเปลี่ยนแปลงโฉมของเรานั่นเองก็คือเราจะทำสีผม แต่ว่าเราจะทำการสุ่มค่ะ ว่าเราจะได้สีไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าเราจะได้สีอะไรกัน ลุ้นมากเลย ในที่สุดเราก็ได้สีคาราเมลนั่นเองทุกคน ขั้นตอนแรกนะคะก็คือเราต้องสระผมก่อนนะคะ ทุกคนถ้าใครยังไม่ได้สระก็ต้องสระก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็สระผมเสร็จแล้วเป่าผมเสร็จแล้ว ตอนนี้รอช่างผสมสีนะคะ เพื่อจะจัดการกับผมของเรานั่นเอง อันนี้นะคะก็คือสีผมเดิมของเราที่เรายังไม่ทำสีผมนะคะ นี่นะคะเราก็เริ่มลงสีกันแล้วนะคะ ทุกคนนี่ ตอนนี้นะคะเราก็ลงสีผมของเราเรียบร้อยแล้ว แม่เราก็ได้ออกไปข้างนอกเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องอยู่บ้าน ถามว่าใครล้างล้างเองสิจ๊ะอยากทำเองก็ต้องล้างเอง ก็ รอลุ้นว่าผมบนหัวเราจะเป็นสีอะไร ตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาที่เราจะล้างผมกันแล้ว ซึ่งแม่ไม่ยื้อเราต้องล้างเองนี่ <laughs> โอเคงั้นตอนนี้เราจะล้างแล้วนะคะ ครบเวลาครึ่งชั่วโมงแล้วเนาะโอเคเราก็จะทำการแกะ นี่นะคะ หลังจากที่เราสระผมตัวเองเรียบร้อยแล้ว เราจะทำการเป่านะคะ ทุกคนเรามาดูฝีมือการเป่าของเรากันดีกว่า ว่ามันจะเป็นยังไงนะ ตอนนี้นะคะเราก็เป่าผมเสร็จแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวเราจะออกไปถ่ายรูปข้างนอกกันให้ดูว่าสีผมอันใหม่ของเราจะเป็นยังไง ตอนนี้เราอยู่ในบ้านใช่ไหมคะ แสงมันค่อนข้างทึบเนาะ มันก็จะเห็นสีไม่ค่อยชัดแบบแต่ก็มีเห็นชัดอยู่นะข้างบนเนี้ย ก็เดี๋ยวดูกันว่าจะเป็นยังไง นะคะทุกคนเวลาออกแดดเนาะสีมันก็จะประมาณนี้ ซึ่งมันก็ออกสีแดงๆนะ มันก็เหมือนผมสีดำนะ แต่เวลาถ่ายรูปอะเห็นปะ มันมีแสงเนาะ ไม่รู้เหมือนกันว่ะ แต่อาจจะได้ก็ได้เวลาถ่ายรูปอะค่ะทุกคนถ้าเราอยู่กับแสง ผมเราจะเป็นสีนี้ แต่ถ้าเราหันแสงอย่างนี้ ผมเราจะเป็นสีดำซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็ดีนะ ผมเรามีหลายๆสีดี ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับอุ้มพาเพลินด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่กันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย